นักข่าวดังคอนเฟิร์ม ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไม่คิดที่จะโละเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียห์หัวหอกชาวอังกฤษช่วงตลาดหน้าหนาว ถึงแม้นักเตะมีข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรก็ตาม อาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่มีแผนการที่จะขายเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียห์กองหน้าเลือดผู้ดีในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึง ตามรายงานจากเบนเจคอบผู้สื่อข่าวลูกหนังคนดังเมื่อวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าอาร์เซนอลพร้อมพิจารณาขาย เอ็นเคเทียที่ราคา 50 ล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจจากเวสต์แฮมยูไนเต็ด คริสตัลพาเลซและเบรนท์ฟอร์ดที่อยากได้ตัวหัวหอกวัย 24 ปีไปร่วมทีม อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ไม่ใช่ผู้เล่นกองหน้าระดับตัวหลักของอาร์เซนอลแต่มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมไอ้ปืนใหญ่มองเอ็นเคเทียเป็นส่วนสำคัญในทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่กาเบรียล เชซุสหัวหอกตัวเก่งชาวบราซิเลียนมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนเป็นระยะทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่เอ็นเคเทียจะได้อยู่ค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมต่อไปจนจบฤดูกาลเป็นอย่างน้อย สำหรับฤดูกาลนี้เอ็นเคเทียลงเล่นให้อาร์เซนอลไปแล้วรวมทุกรายการ 24 นัดทำได้ 6 ประตู ซึ่งก็รวมถึงการกดแฮตทริกในเกมลีกนัดที่ทีมเปิดบ้านถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 5-0 เมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคม แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ